สามโลเปล่าสามโลร้อย
ได้ ถ้าเราอยากได้ก็ต้องได้ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
อ่ะได้ได้
ดูเนื้อดิ สองโลพอ
อ่ะไปโลเดียวแถมแถมแล้วแค่นี้แล้วหมดแล้ว เนี่ยไม่มาตอนเมื่อกี้เนี่ย
นั่งรอก็เอาโต๊ะไปให้
จากตรงเนี้ย
เดี๋ยวมาใหม่
นั่ง
ยาวไปครึ่งร้านผักอ่ะ
เดี๋ยวมาใหม่
จนร้านผักมองหน้า
ค่ะ
ถามจริง
ก็เลยบอกว่านี่ทางนี้มามาแถบสะบัดหางมา
มีคนรอเป็นคนนะครับ
เอาแล้วนี่รอ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาถ่ายตอนคนลุมบ้าง
นี่รอคิวที่สองถูกไหมเมื่อกี้
ได้ได้
ได้ได้
ตอนเป็นฝนตกหนักๆอ่ะ
โอ้โหตัวเองถ้าตัวเองมาตอนเมื่อกี้ไม่ต้องหรอกต้องเล่ยันนู่นอ่ะ เห็นพวกยาโต๊ะเข้ามาเนี่ย
ทุเรียนคนรุม
นั่นน่ะสิมาหลังแล้วยังอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยดิพี่
อร่อยครับดูเนื้อได้ตัวเอง ของผมไม่จำเป็นต้องมา
ที่บ้านโคหนูที่
เดี๋ยวเอา
ที่หลัง
ซื้อได้ใหม่อีกพันหนึ่งวันเนี้ย
เนื้อแบบนี้เลยนะ
ของผมไม่จำเป็นต้องมาที่หลังเพราะเนื้ออย่างนี้ต้อง
สวยอ่ะ ฮะ
ข้าวเนี่ยเอาไว้อยู่ท้องนะ
ตอง
อ๋อ
พ่อค้าการันตี
ได้เนื้ออย่างนี้ต้องตอง
โอเค
โอ้แล้วเดี๋ยวมาถ่ายมาวันนี้ด้วยนะผูกเชือกอีกต่างหาก
เอาแบบ ฮะ เชือกเหรอ
ลืมอะไรไว้บ้านหมด
อยู่ในรถขี้เกียจใส่ไม่อยากรอ
ไม่อยากหลอก
อืมแต่งอย่างนี้แน่ ดีไม่เหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียวทุกวันนี้เหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียว
นั่น
เนื้อแห้งแกร็บเลยเนื้อแห้งแกร็บ
สวยนะ
ของระยองนี่สวย
ระยองเหรอ
ใช่ครับผมไม่ถ่ายของจัน แฟนวันนั้นเอาผ้ามา
แล้วฝั่ง แล้วฝั่งนู้นร้อยสามสิบพี่
ไม่รู้ก็ไปฝั่งนู้นได้ไง
ไม่มาพี่นี่ไงก็ของพี่อร่อยก็ต้องอยู่ตรงนี้สิ
ไม่เหมือนกัน
ดูรู้เลยว่าเนื้ออร่อย
นะเนื้อเขา
ใช่ดูรู้เลยค่ะ เนื้อดีมากเลย
เนื้อดีได้ไงรู้ได้ไง
นั่นโอ้
อืมเนื้อดีเนื้อ
เนื้อดี
สวย
ดี
รู้ได้ไงเนื้อดี
เนื้อดีเนื้อดี
ใช่สวยมาก โลร้อยสี่ห้า
ไม่แพงหรอกตัวเอง
โอเค
ค่ะ
ไอ้อร่อย
ขอให้เนื้อโอ้โหที่อื่นเขาไม่ได้ขายราคานี้แล้วก็เนื้อหนังเร็วกว่านี้เยอะแยะยังโดนกันมาบาน
เนาะ
นี่เรื่องจริง ผมผม ที่คนที่อบตยังโดนเลย
โอ้ยน่ากินนะ อันนี้น่ารัก
ที่อบตเขายังโดนกันมาเลย
ถ่ายไปน้ำลายไหลไปแล้วเนี่ย
เออแหมดีนะอยู่ข้างบนไม่ต้องตกใจไม่ไปไหนเลย
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลทำไม
น่ากินมากเลย
หมดแล้ว
นิดนึงแกก็ไม่ปล่อยอุ้ยตายน่ารัก
อืมเดี๋ยวเนี้ยเอาไว้แกล้ม เท่าไหร่นะแจ๊ค
เรียบร้อย
ตัวเองกินเนื้อแบบไหนอ่ะ
สองสี่หก
อันนี้แบบนี้เนี้ยแบบนี้
น่ากินมากทุเรียนมากันได้นะคะตลาดนัดแยกบางพลูพ่อค้าการันตีนะเนื้อดีมาก
ไอ้ เนี่ยเธอยกกันอยู่ใน
โลละร้อยสี่ห้านะหมอนทองระยอง
รู้เหมือนกันทุกลูก แตะ แตะเลย
ส่งให้น้องดิ